เอาแล้วเนาะก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้พบกับผมคูมา เอฟ เอฟ วันนี้ผมก็จะมาสอนตัดต่อคลิปเหมือนเคยนะก็จะเป็นคลิปเล่นมุมกล้องง่ายๆนะเออวันนี้ผมก็จะเปิดคลิปแปลกอีกนิดนึงนะเพราะว่าเออเราอยู่ในแอปจีนแล้วตอนนี้เออหลังจากเข้ามาแล้วเนาะให้ทุกคนอ่ะเปิดในคลิปต้นฉบับของที่ทุกคนไปถ่ายออกมาเนาะแล้วกดปิดเสียงไปแล้วเพิ่มคลิปต้นฉบับเสียงต้นฉบับออกมาเนาะมันได้แบบนี้โอเคหลังจากได้แบบนี้แล้วใช่ปะแล้วก็ให้ทุกคนมา mark จังหวะเพลงนะหรือว่าไม่ mark ก็ได้เออแต่ผมแนะนำให้ mark จังหวะเพลงนะก็คือเผื่อแบบเวลาเราตัดจะง่ายนะลองดูเนาะโอเคเนาะเดี๋ยว mark ที่จังหวะนะอันนี้เราไม่เอาตัวนี้เราไม่เอานะตัวนี้โอเคเราจะเอาแค่ไอตัวข้างหน้านะเพราะว่าจังหวะมันสวยมันทุยมันเท่เออลองฟังนะเอาจะเอาจังหวะข้างหน้าไม่ใช่ข้างหลังโอเคช่างมันเถอะต่อมาให้ทุกคนมาลบเพลงออกนะก็คือลบเสียงเพลงออกไปที่เราไม่เอาแล้วหลังจากได้แบบนี้แล้วใช่ปะต่อมาให้ทุกคนอะมาตัดเอาตอนที่มันอะไรเขาเรียกอะไรตอนที่มันให้หัวใจนะเดี๋ยวแป๊บนึงรอมันเปลี่ยนชุดก่อนนะตัวนี้อืมจังหวะไหนวะที่มันจะเปลี่ยนชุดเนี่ยโอเคประมาณนี้เนาะเราก็ลบไปอันทางนี้เราไม่เอาแล้วเราก็ลบทิ้งออกไปโอเคแล้วต่อมาให้คนเลื่อนมาหาตอนที่เรากดท่ากำลังจะกดท่านะเนี่ยเนี่ยประมาณแถวๆนี้นะเอาตอนกำลังจะกดท่านะหรือไม่ก็ไม่ต้องเอาตอนกำลังตอนที่มันยืนนิ่งเลยยิ่งดีเนาะกดแยกไปโอเคแล้วให้ทุกคนนะเลื่อนมาจังหวะที่เราจะเอาเนาะจังหวะที่มันกำลังให้หัวใจอ่ะโอเคประมาณนี้นะก็ลบทิ้งไปเลยอันนี้เราไม่เอาแล้วลบก็ไม่ออกอีกเอาโอเคแล้วหลังจากนี้ทุกคนมาเอาตอนที่มันจิ้มใจนะเนี่ยเนี่ยตอนที่มันจิ้มใจนะกดแยกไปหนึ่งทีเนาะแล้วอันนี้ให้ทุกคนเลื่อนมาตรงนี้เลื่อนมาข้างหน้าเนี่ยให้ทุกคนมาลบอันนี้ออกนะลบลงมาเรื่อยๆจนกว่าแบบภาพมันจะตรงกันนะจนกว่าไอ้ที่เราตัดออกจากกันอ่ะมันจะเข้ามาตรงกันเนาะโอเคก็คือตรงนี้ยังไม่ตรงเนาะก็ลากลงมาเอาอยู่สัก เจ็ดจุดห้า แล้วกัน เจ็ดจุดศูนย์ แล้วกันเนาะโอเคเรามาดูว่าจะตรงไหมยังไม่ตรงอีกนะแล้วก็ปรับมาเรื่อยๆจนกว่าไอ้คลิปมันจะตรงกับจังหวะเพลงที่เราเปลี่ยนชุดนะ ห้าจุดแปด ละโอเคสวยลองมาดูนะนี่แล้วขั้นตอนต่อมาทุกคนเลื่อนมาหาตอนที่เราเปลี่ยนชุดเสร็จเนาะแล้วเอาตอนที่เราเริ่มกดใจเนาะโอเคตอนที่เราเริ่มกดใจนะหาลองหาเลื่อนหาดูนะเยอะ อืม เนี่ยจังหวะนี้เนาะ ตอนที่มันยกมือขึ้นแบบนี้เราก็ลบไปทางที่เราไม่เอาอะลบทิ้งออกไปก่อน โอเคเราเอาจังหวะที่มันจิ้มเนี่ยแหละจังหวะที่มันจิ้มแบบนี้นะ โอเค แบบนี้เนาะ เอาจังหวะที่มันกำลังจะจิ้มแบบนี้เนาะแล้วก็กดแยกไป แล้วขั้นตอนต่อมาให้ทุกคนเลื่อนมาหาตอนที่มัน จิ้มเสร็จนะแล้วก็มาดูจังหวะนะ โอเคจังหวะนี้เนาะแล้วก็กดแยกไปหนึ่งที แล้วให้ทุกคนมาเอาตอนที่เราเริ่มเต้นท่ามั่วนะ เริ่มเต้นท่ามั่วแบบท่าไม่ค่อยตรงกันอะ รออยู่ อืม รอไปเนาะ เนี่ย โอเค หาก่อนนะทุกคนเนาะมันมีเยอะ อืม เยอะเกินบางที รอมันไป ถ้าขี้เกียจเราก็เลื่อนมาเลยเนาะเลื่อนมาตอนที่เราตัดเลยก็เสร็จโอเคจบ ประมาณนี้เอาตอนที่มันเริ่มเต้นนะ ทุกคนต้องเลือกเอาตอนที่มันเริ่มเต้นนะ ไม่ใช่ว่ามันยังทำอันอื่นอยู่มันจะไปเอานะเออ ประมาณนี้เนาะโอเคเดี๋ยว ลบแล้วก็ลบไอ้ทางที่ไม่ต้องการออกไปเลย ฟูบหนึ่งเฟี้ยว นี่ เราได้แบบนี้เรากดแยกไปอีกทีเนาะแล้วลบอันนี้ออกไปหนึ่งทีแล้วก็กดเซฟไปเลย ต่อมาก็ให้ทุกคนมา mark เหมือนกันนะแต่ว่าครั้งนี้เราจะ mark แล้วเราให้เราเลื่อนด้วยนะเออกดบวกไปหนึ่งทีแบบนี้แล้วก็ซูมเข้าไปเลยนะเดี๋ยวผมจะเอาเป็นตีนผู้หญิงก่อนเนาะ แบบนี้ แล้วก็ อันนี้ผมจะเอาแบบซูมแล้วก็ไหลออกมาอยู่ประมาณนี้เนาะ ผมจะเอาแบบค่อยๆไหลนะ แบบนี้นะ แล้วก็ mark ไปอีกทีแบบนี้แล้วก็เลื่อนมาหาตรงขาผู้ชายนะ โอเค แบบนี้แล้วก็ mark อีกทีเลื่อนขึ้นมาหาขาผู้หญิงแล้วก็ซูมเข้าไปเนาะ แบบนี้ โอเคแล้วลองมาดูนะ นะ โอเคหลังจากได้แบบนี้แล้วใช่ปะให้ทุกคนดูเนาะเลื่อนไปเรื่อยๆนะ เนี่ยประมาณนี้เนาะที่มันจะเปลี่ยนชุดนะ แบบนี้เนาะ โอเคกดแยกไป แล้วอันนี้ให้ทุกคนเลื่อนขึ้นมาแบบนี้นะให้มันมาตรงกับจังหวะเดียวกันนี้นะก็คือให้ภาพมันตรงอันเดิมนะ ปึ๊บแบบนี้เนาะโอ้ยใหญ่ไปปะ แบบนี้เนาะขยายขึ้นมานิดนึงประมาณนี้ โอเค ใหญ่ไปไหมวะ อืม ผมไม่มีปัญหากับการกะระยะไอ้พวกนี้จริงๆเลย โอเคแบบนี้นะ แล้วก็คือให้ทุกคนอ่ะ มาดูนะว่าสวยไหม แบบนี้เนาะ โอเค แล้วนี่ก็ mark นี่เป็นหนึ่งทีเนาะ เอาไม่ใช่แหละ mark ผิด เนาะ แบบนี้ โอเค ลองมาดูว่ามันยังสวยไหม ถ้าไม่สวยตรงไหนก็แก้ได้นะ เนี่ย อย่างเช่นตัวนี้นะ เดี๋ยวผมจะเอาจากซูมขึ้นเนี่ย ผมจะเปลี่ยนนะ ปึ๊บ อันนี้เดี๋ยวผมจะ mark ไปหนึ่งที แล้วก็เอาขึ้นมาอยู่ประมาณนี้ อันนี้ก็ mark ไปอีกที เอาขึ้นมาอยู่ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ mark ไปอีกที งั้นซูมเข้ามาเอาตัวนี้ แบบนี้ โอเค แล้วลองมาดูนะว่าจะเป็นยังไง นี่ หลังจากได้แบบนี้ใช่ปะ มันจะเป็นแบบ ตึง แล้วก็ แบบนี้เนาะ ตรงนี้แล้วก็ให้ทุกคนอ่ะมากดเพิ่มเอฟเฟกต์ก่อนนะ อันแรกอ่ะ เผื่อเผื่อให้เรารู้จังหวะนี้นะ ที่ว่าเราจะเปลี่ยนชุดนะ กด mark ไป เอาเป็นเอฟเฟกต์ออกมาเนาะ เป็นเอฟเฟกต์แตกนะ นั่นแหละ โอเค หลังจากได้แบบนี้แล้วใช่ปะ ลองมาดูเนาะ นี่มันจะได้อยู่แบบนี้เนาะ หลังจากนี้ก็ให้ทุกคนมา mark อีกนะอันเนี้ยยังไม่จบนะ แบบนี้เนาะ ตึงแล้วก็ อันนี้มันจะเป็นภาพสั่นตึงแล้วก็มาตรงนี้ เนี่ย แต่แบบนี้แล้วก็ เนี่ยแบบนี้ นี่ แบบนี้ mark ออกมา mark มาให้มันได้แบบนี้เนาะ โอเค แล้วหลังจากนี้ก็ ให้ทุกคนมาอันไหนต่อกันได้เลย ปุ๊บ mark ก่อนนะ อันนี้ก็ยังไม่ได้ mark เลยเนี่ย โอเค แล้วก็ตัวนี้ ให้ทุกคนอ่ะ ซูมเข้าไปตรงไหนก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะเอาซูมเป็นขึ้นหน้าแล้วกันนะ ของผู้หญิงตัวนี้ แบบนี้ แล้วก็อันนี้ก็ แบบนี้ โอเค ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ นี่ โคตรเฟี้ยว แล้วก็อันนี้ก็เลื่อนลงประมาณนี้นะ ประมาณนี้ โอเค หรือไม่ก็อยากได้ส่วนหัวก็ว่ากันไปนะ เดี๋ยวผมจะเอาเลื่อนลงเอาแล้วกันเนาะ แบบนี้ โอเค แล้วก็หัว อันนี้มีหัวอะไรของกูเนี่ย อืม แล้วก็ซูมเข้ามาแบบนี้ อันเนี้ย แล้วก็ยังไงต่อวะ จัดได้ตามใจชอบแล้วนะทุกคน ผมไม่รู้ว่ามันจะตัดจัดยังไงนะให้มันสวยดีนะ โอเค แบบนี้นะ แล้วลองมาดูนะว่าสวยไหม นี่กดเฟี้ยวเนาะ ขั้นตอนต่อมาก็ลองมาเพิ่มเป็นเอฟเฟกต์แล้วกันเนาะ ก็คือจะเอาเอฟเฟกต์อะไรใส่ก็ได้เนาะ ตามใจทุกคนเลย เดี๋ยวผมจะเป็นเอฟเฟกต์ไอ้ที่มันเป็นมืดขาวมืดขาวเนาะ เอฟเฟกต์อะไรประมาณนี้นะ เอฟเฟกต์มืดขาวตัวไหนวะ นี่หรือเปล่าวะ โอ้ มีลายหัวอยู่เกิน เนาะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมหาเอฟเฟกต์ก่อน โอเค อันนี้เอาออกมาลากขึ้นมา ประมาณนี้เนาะ นี่ โอเค จังหวะนี้นะที่เป็นตึงนี่นะ ให้ทุกคนเอาเอฟเฟกต์แตกใส่นะ เออ มันก็ง่ายๆ คลิปนี้ไม่ยากมาก ถ้าทุกคนขยันมันก็จะได้คลิปที่สวยงาม แตกต่างจากผมนะ ผมขยันแค่ไหนก็เหมือนเดิม <laughs> นี่แบบนี้มันจะได้อยู่แบบนี้ เออ แล้วอันนี้ก็ลากขึ้นมาเลย ให้มันมาตรงกับตรงนี้ เออ แล้วก็ลากลง โอเค แบบนี้ อืม แล้วก็ ต่อมาก็จะเป็นแบบไอ้พวกเอฟเฟกต์ อ่า หิมะแล้วกันเนาะ โอเค อ่า เอฟเฟกต์หิมะก่อน พักก่อน แม่บอกให้เธอพักผ่อน เออ เนี่ยเนี่ยลองหาดูนะ มันก็มีหลายเอฟเฟกต์นะ ถ้าให้ผมหาเองนี่ยาก เอาตัวนี้แล้วกันเนาะ โอเค ลากขึ้นมาสุด แล้วลองมาดูกันเลยเนาะว่าจะเป็นยังไง โอเค ตอนนี้เนาะ ลองมาดูนะ เนี่ยแบบนี้ โอเค แล้วอันนี้ลากลงมาข้างล่างก่อน ให้มันตรงกับไอ้ข้างบนนะ ไอ้ข้างล่างเนี่ย แบบนี้ โอเค มันก็จะสวยงามขึ้นอีกเยอะ แล้วก็ลากมาไว้ด้านหน้าสุดเลย ขั้นตอนต่อมาก็คือการมาร์กจังหวะเอฟเฟกต์แตกอีกที เนี่ยจังหวะนี้นะ กดลบไปแบบนี้ โอเค แล้วก็กดช้ำขึ้นมา ฟูแบบนี้ อืม ลองมาดูนะ โอเคเนาะ ตรงนี้ผมว่าผมมาร์คผิดว่ะ ทำไมภาพมันขึ้นไปแบบนี้วะ เนี่ย โอเค อันนี้เอาลงมาแล้วกันเนาะ อันนี้ซูมเข้ามาอยู่ประมาณนี้ นี่ เรามาดูใหม่เนาะ โอเค อันท้ายก็คือการขยายออกนะ ให้มันเห็นหน้าเรา แบบนี้ โอเค เนาะ มันจะได้แบบนี้เนาะ แล้วก็เซฟไปเลย คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยเด้อ และอย่าลืมกดเปิดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ บ๊ายบาย
連れて進め。どうしたって勝てない夢も止まれない今も誰かのために強くなれるなら何度でも立ち上がれ。